แซวสังเขป EP.1 ไปดูกันเลยครับ คนแรก คนเดียว 5M 4/01 น่ารักกันจริง คู่นี้นะครับ ขอให้หวานกันนานๆนะครับผม ตัดไปคู่ต่อไป เชิบ ฮะ มึงใส่เพลง แล้วกูจะรู้ไหมหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาใส่เพลงกันแล้วแทนแล้วเหรอครับ โอ้โห เพลงอะไรเนี่ย ไม่มีหน้าปกเพลงด้วย กูก็อ่านอังกฤษไม่ออกเหมือนกัน คนต่อไป อยู่นานๆนะครับ ฟิล์ม 22 อ้าวโห หวานกันอีกคู่ครับ อะไรมันจะหวานกันขนาดนั้น อยู่นานๆ ตัดมาที่เรา เฮ้อ ไม่อยากจะพูด คนต่อไป 125 บ้าพลัง อะไร 125 บ้าพลังบวกไม่มีใคร 125 บ้าพลังบวกไม่มีใคร โอเคครับ นี่ก็เป็นสแกมของวัยรุ่นยโสอีกคนหนึ่งนะครับผม คนต่อมา เพลงอีกแล้วเหรอ เพลงอีกแล้วครับ เพลงพักใจด้วย สงสัยคงเพิ่งอกหักมา ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ต้องเศร้านะครับ ตัดไปที่คนต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ย พี่ใจเย็นดิ โอ้โห เปิดมาก็ด่าเลยครับ ไอ้สัตว์ บวกควยชูควยให้ด้วย เหี้ย พี่คนนี้โคตรสุด สุดจริง สุดครับ คนนี้สุดครับ คนต่อมา ไม่มีใคร สงสัยเขาน่าจะเหงาน่าดูนะครับ คนนี้เขาน่าจะเหงาน่าดูนะครับ เลยบอกไม่มีใคร เลยมีคนทักเขาไว้นะครับ น่าสงสารจริงๆครับผม คนนี้ไม่มีใครจริงๆ คนต่อไป เวฟ 125 อีกแล้วครับ บ้าพลังเหมือน เอ้ย ไม่บ้าเว้ย แต่คันนี้ไม่บ้าพลังนะครับ แต่เงียบจุๆ ไม่บอกใครด้วย เฮ้อ รูปอะไรครับเนี่ย อยากลองจัง เวฟ 125 บ้าพลังนะครับผม 125 เขาสูงบ้านผม เขาสูงบ้านผม คนนี้ก็ โอเคครับ เขาสูงบ้านพี่นะครับ ครับ พี่เขาอยู่เขาสูงนะครับ เลยแจ้งเกิดให้ดูหน่อยว่าเขาอยู่เขาสูงนะครับผม ต่อไปคนต่อไปเลยดีกว่า ไม่มีใคร โอ้โห คนนี้น่าสงสารจริงนะครับ น่าจะเพิ่งอกหักมาด้วย เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับผม สักวันนายต้องเจอคนดีๆ เรามั่นใจ นายต้องเจอคนดีๆ เรามั่นใจ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับคนสุดท้าย ไม่มีใครที่เพิ่งอกหักมา สู้ๆนะครับผม ลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยไปเจอกันใหม่